New Price 2025 ปีใหม่ราคาใหม่ กับขบวนรถเบนซ์รถใหม่กว่า 200 คัน พร้อมราคาอัปเดตใหม่ต้อนรับปี 2025 ที่นี่ที่เดียว จัดไปเบาๆนะคะ ในราคาเพียงแค่ 1,590,000 บาทค่ะ ได้ขับ Mercedes-Benz C-Class นะคะ กับ C220d Avantgarde คันนี้นะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัดนะคะ คันนี้วิ่งน้อยมากๆ แค่ 37,000 กิโลเมตรเท่านั้น คุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆ ไม่จัดไม่ได้แล้วนะคะ กับคันนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะภายนอกค่ะมาพร้อมกับสีขาวสุดหรูค่ะ แล้วก็มีการตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ ตัวกระจังหน้าของเขาค่ะ ก็จะเป็นแบบลาย diamond grille นะคะ แล้วก็ตัวโครเมียมค่ะจะเป็นสี high gloss black เป็นสีดำตัดกับสีเงินนะคะ มองเผินๆเนี่ยเหมือนตัว C Coupe เลยทีเดียวค่ะ ไฟหน้านะคะ โดดเด่นเลย มาพร้อมกับระบบ LED High Performance นะคะ ให้ความส่องสว่างได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ แล้วก็ล้อแม็กนะคะ ดีไซน์สปอร์ตค่ะ ให้มาถึง 18 นิ้วเลยทีเดียวนะคะ ต้องบอกว่า C-Class รุ่นนี้เนี่ยได้รับความนิยมนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัดนะคะ ผู้หญิงก็ขับได้ผู้ชายก็ขับดีนะคะ แล้วก็สำหรับเครื่องยนต์คันนี้ค่ะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ขนาด 2,000 ซีซีค่ะ ให้พละกำลังแรงม้านะคะอยู่ที่ 194 แรงม้าเลยทีเดียว และอัตราสิ้นเปลืองโดยเฉลี่ยนะคะ ถือว่าประหยัดสุดๆค่ะ อยู่ที่ประมาณ 18-20 กิโลเมตรต่อลิตรเลยค่ะ ไฟท้ายนะคะมาพร้อมกับไฟ LED ค่ะ และด้านล่างนะคะ มาพร้อมกับ diffuser นะคะ แต่งหล่อๆมาให้แล้วเหมือนรุ่นพี่อย่าง C43 เลยค่ะ ใครได้คันนี้ไปนะคะ ถือว่าคุ้มสุดๆเลย แล้วก็คันนี้นะคะยังมีฝาท้ายไฟฟ้าค่ะ เราก็สามารถเปิดแบบนี้ได้เลยนะคะ นี่เลย ช่องเก็บสัมภาระนะคะสำหรับ C-Class รุ่นนี้ก็ถือว่าเก็บได้จุได้เยอะพอสมควรเลยนะคะ หรือว่าถ้าเราจะเก็บของแนวยาวแนวลึกนะคะ เราก็สามารถเพิ่มพื้นที่ในการเก็บนะคะ ด้วยการพับเบาะหลังไปได้อีกค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหารถดีเซลล้วนนะคะ ประหยัดน้ำมันและที่สำคัญมาในราคาเบาๆนะคะแค่ 1,590,000 บาท รีบสแกน QR Code ค่ะ มุมขวามือของผู้ชมตอนนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าถ้ายังไม่ถูกใจคันนี้ค่ะ เรายังมีรถคันอื่นๆให้เลือกนะคะ สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของเราได้ www.benz.com มีรถสวยๆให้เลือกทุกรุ่นทุกคลาสกันเลยค่ะ คันนี้นะคะ สภาพนางฟ้าเลยใหม่กิ๊บๆทั้งภายนอกแล้วก็ภายในเลยนะคะ ดูได้จากตัวเบาะเลยนะคะ คือใหม่มากๆนะคะ แทบจะไม่มีรอยย่นเลยทีเดียวนะคะ กับเลขไมล์เพียงแค่ 37,000 กิโลเมตรเท่านั้น ตัว trim นะคะ ลายไม้เป็นสีดำค่ะ ทั้งบริเวณคอนโซลกลางนะคะ แล้วก็ด้านข้างเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ออปชั่นคันนี้นะคะ อาจจะไม่ได้หวือหวา แต่ว่ามีมาให้แบบครบครันเลยนะคะ หน้าจอค่ะ ก็ขนาด 6.25 นิ้วนะคะ ตัวนี้ค่ะก็สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะคะ มี Navigation ค่ะ สามารถฟังวิทยุสื่อบันเทิงต่างๆ เชื่อมต่อแอป Mercedes Me ได้ด้วยนะคะ ไฟ Ambient Light คันนี้นะคะ เพิ่มบรรยากาศภายในห้องโดยสารค่ะ สามารถปรับได้ถึง 64 เฉดสีเลยนะคะ แล้วก็เบาะด้านข้างของเมย์ค่ะ ก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่งของผู้นั่งด้านหน้าเลย แอร์ด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นแบบทรงกลมนะคะ ดีไซน์ต่างๆเนี่ยออกแบบมาได้อย่างลงตัวเลย ด้านหน้าเป็น Air Two Zone นะคะ แยกอิสระซ้ายขวาค่ะ Dynamic Select คันนี้นะคะ ให้มา 5 รูปแบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Eco Comfort Sport Sport Plus แล้วก็ Individual นะคะ สามารถปรับได้ตามความต้องการของผู้ขับขี่ได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็มีกล้องหลังมาให้ด้วย แถมยังมีระบบ Parking Pilot นะคะ ที่จะช่วยสแกนหาที่จอดรถถอยรถเข้าซองให้เราแบบอัตโนมัติได้อีกด้วยนะคะ ส่วนพวงมาลัยค่ะ คันนี้ก็จะเป็นแบบทรงกลมนะคะ แล้วก็ตัว touchpad เนี่ยก็จะเป็นดีไซน์ใหม่แล้วนะคะ ด้านหลังสามารถนั่งได้ 3 ที่นั่งนะคะ หรือว่าถ้าเราจะนั่ง 2 คนนี่เราก็สามารถพับพนักวางแขนตรงนี้ได้นะคะ มีที่วางแก้วน้ำให้ 2 ช่องสำหรับการเดินทาง ที่เก็บของกระจุกกระจิกก็สามารถใส่ตรงนี้ได้นะคะ แอร์ด้านหลังก็มีมาให้ค่ะ แล้วก็ตัว Ambient Light นะคะ ก็มีมาให้ด้านหลังด้วยนะคะ แล้วก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เวลาที่เราเดินทางเจอแดดร้อนๆนะคะ เราก็สามารถดึงม่านข้างนะคะ มาปิดแบบนี้ได้เลยนะคะ มีทั้งม่านข้างแล้วก็ม่านหลังที่เป็นระบบไฟฟ้าอีกด้วยค่ะ คันนี้นะคะ ใครได้ไปถือว่าครบจบเลยนะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลล้วนในราคาเบาๆค่ะเพียงแค่ 1,590,000 บาทนะคะ ได้ขับ Mercedes-Benz C220d Avantgarde คันนี้ไปได้เลยค่ะ ตัวรถคันนี้นะคะ ปีใหม่มากเป็นปี 2021 และเลขไมล์เพียงแค่ 37,000 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจอย่ารอช้าค่ะ รีบลองแวะมาชมรถที่โชว์รูมของเราก่อนได้นะคะ BENZ NK ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกๆท่านเลยค่ะ คันนี้วิ่งน้อยสุดๆ ค่ะเพียงแค่ 37,000 กิโลเมตรเท่านั้น แถมยังมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัดคุ้มค่าคุ้มราคากว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ มาที่ BENZ NK ที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยค่ะสำหรับวันนี้แม่ๆขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ